สวัสดีครับ ผมยิ้ม Auto Club นะครับ วันนี้ผมจะพาลูกค้ามาชมผลงานภายในร้านนะครับ คันนี้จะเป็น Ford Ranger Raptor นะครับ ตัวนี้จะเป็น Next Gen ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นคันแรก ๆ เลยที่เราได้มีโอกาสติดตัวชุดฝาท้าย Mountain Top ลงไปนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศ Denmark นะครับ จริงๆ ตัวนี้มีหลากหลากหลายรุ่นนะครับ ตัวตัวที่สามารถติดตั้งกับตัว Ford Ranger Raptor ได้ก็จะมีอยู่ สอง รุ่นก็คือรุ่นที่เป็น Evo M นะครับที่เป็นแบบแมนนวลนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็น Evo E ตัวนั้นจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับลูกค้าเลือกเป็นตัว Evo M นะครับที่เน้นใช้งานได้ทั่วๆไปนะครับแต่เพียงแค่ว่าอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นระบบไฟฟ้าหรือว่า Evo E นะนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้าสามารถสั่งเปิดปิดผ่านรีโมทได้นะครับแต่ตัวนั้นสินค้าต้องรอจนถึงเดือน ธันวาคมนะครับก็เลยลูกค้าก็เลยมาลงตัวที่ตัว Evo M นะครับหลังจากที่ ได้รับสินค้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้ามาชมการติดตั้งว่ามีการติดตั้งเป็นยังไงบ้างนะครับคันนี้ถือว่าคันแรกๆของจังหวัดบุรีรัมย์เลยติดตามชมกันนะครับ